เจาะพรีเมียร์ลีกกับบิ๊กจ๊ะครับสัปดาห์นี้ครับเป็นเกมนัดที่ หก ของฤดูกาลนะครับแล้วก็มีคู่ที่น่าสนใจอยู่หลายคู่เลยทีเดียวนะครับคู่แรกสุด เราก็จะพูดเป็นคู่แรกสุดครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแพ้มา สาม นัดติดกันเฉพาะในพรีเมียร์ลีกแพ้ สอง นัดติด แล้วก็แพ้ในยูโรปาลีกอีก หนึ่ง นัด รวมเป็น สาม นัดติด แต่พวกเขาเริ่มชนะแล้วด้วยการบุกไปพิชิตนอร์ทแฮมป์ตันทีมที่อยู่เพียงแค่ลีกวันได้ สาม ประตูต่อหนึ่งฟอร์มอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ในวันเสาร์นี้ครับคู่แรกสุด หกโมงครึ่งตามเวลาของเมืองไทยเรานะครับเล่นเที่ยงครึ่งที่อังกฤษแมนยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้พูดถึงเลสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่า ถือว่าผลงานก็ อาจจะยังไม่ถึงกับดีมากในพรีเมียร์ลีกเนี่ย เริ่มดีขึ้นมาแต่ในเกมลีกคัพเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นะครับพวกเขาก็ ถือว่าเจองานหนักเพราะว่าเจอกับเชลซีแม้ว่าจะออกนำไปก่อน สองศูนย์ แต่สุดท้ายโดนเชลซี แซงชนะ สี่สอง ในช่วงต่อเวลาพิเศษคือเลสเตอร์ก็ต้องเล่นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแต่ก็เล่นตั้งแต่วันอังคารแมนยูไนเต็ดเล่นวันพุธความได้เปรียบเสียเปรียบสภาพความฟิตของนักเตะอาจจะไม่ถึงกับมีความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูตัวผู้เล่นครับตามที่สื่อของอังกฤษนะครับ ระบุมาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความเป็นไปได้ที่เวนรูนี่ซึ่งโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ กัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดฟอร์มไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมองว่าก็น่าเห็นใจเขาเพราะว่าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาถึงฤดูกาลนี้ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งเวนรูนี่ ตำแหน่งโดยธรรมชาติของเขาก็คือการเป็นศูนย์หน้าแล้วก็เป็นดาวยิงพอไปเล่นเป็นมิดฟิลด์เนี่ยก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาทำผลงานได้โดดเด่นสักเท่าไหร่มีความเป็นไปได้ที่ว่าเวนรูนี่อาจจะถูก drop เป็นตัวสำรองนะครับที่ต่างประเทศคาดกันไว้ว่าในแนวรุกเนี่ยก็จะใช้ซลาตันอิบราฮิโมวิช ควนมาต้าและก็มาคัสแรชฟอร์ดครับก็มีสิทธิ์จะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่แดนกลางครับไมเคิลคาริกซึ่งก็ได้ลงใน เกมลีกคัพมาเหมือนกันนะครับก็มีสิทธิ์จะได้ลงเช่นเดียวกับอเดเรราแล้วก็พอลป็อกบานะครับเดี๋ยวต้องดูว่า จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับในแดนหลังนะครับก็จะเป็นเอริกเบยี่นะครับอาจจะยืนคู่กับคริสมอลลิงแล้วก็เดลิบลินเนี่ย โยกไปยืนเป็นแบ็กซ้ายเพราะมาร์กอสโรโฮก็ในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับแบ็กขวาก็น่าจะเป็นอันโตนิโอวาเลนเซียเหมือนเดิมผู้รักษาประตูดาบิดเดแคส่วนเลสเตอร์ก็แทบจะไม่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรมากมายนะครับก็จะมีดานิเอลอามาตี้เนี่ยก็จะยืนในแดนกลางคู่กับ แดนนี่ดริงวอเตอร์แทนที่ ของ เอ็นโกโลกองเต้ที่จากไปส่วนตำแหน่งอื่นๆก็น่าจะอยู่ครบนะครับโดยเจมี่วาร์ดี้ริยาดมาเรสก็เป็นตัวสำคัญของเลสเตอร์สองทีมนี้เจอกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเสมอกันทั้งสองนัดเจอกันล่าสุดในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลนี้เกมชิงโล่การกุศลที่เวมบลีย์แมนยูไนเต็ดเฉือนชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นก็บ่งบอกเห็นว่าแมนยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์แม้ว่าเลสเตอร์ฤดูกาลที่แล้วจะฟอร์มดีแต่แมนยูไนเต็ดก็ไม่เป็นรองแล้วก็หนนี้การเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ด นั่นน่าจะทำให้แมนยูไนเต็ดยังมีโอกาสที่จะชนะเลสเตอร์ได้มากกว่าครับ